คนไทย สิบสอง ประการ หนึ่งรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียน เพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรม ประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรม ศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัย กฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบไม่ขาดพอเพียง เลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ด ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ สิบสองใจคิดอะไร ให้ส่วนรวม
สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปส่งท้ายนะคะสำหรับภาคเรียนที่สอง ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือหน่วยค่านิยม สิบสอง ประการนะคะ และเรื่องที่จะเรียนก็คือเรื่องคนไทยมารยาทดีค่ะ
การ์ตูนคุณธรรมค่านิยม สิบสอง ประการ ณ บ้านหลังหนึ่ง มีพ่อแม่และสองพี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกัน พี่คนโตชื่อต้นกล้า และน้องคนเล็กชื่อแก้วตา ทุกๆวันทั้งสองพี่น้องจะมีกิจวัตรประจำวันคือ ในตอนเช้าต้นกล้าจะเป็นคนที่ตื่นขึ้นมาก่อนน้องแก้วตา เพราะต้องช่วยคุณแม่ทำความสะอาดบ้านให้น่าอยู่ หลังจากที่ช่วยคุณแม่ทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้ว ต้นกล้าจึงไปอาบน้ำและแต่งตัว พร้อมปลุกแก้วตาให้ตื่นไปอาบน้ำอีกด้วย เมื่อแต่งตัวกันเสร็จแล้วทั้งสองก็มาทานอาหารเช้าพร้อมกัน โดยวันนี้เป็นวันเปิดเรียนวันแรก ทั้งสองจึงตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะจะได้เจอเพื่อนๆ จากนั้นทั้งสองจึงเดินทางไปโรงเรียนโดยมีคุณพ่อไปส่ง เมื่อถึงโรงเรียนแล้วทั้งสองก็ยกมือไหว้คุณพ่อและเดินเข้าโรงเรียนไป ที่หน้าโรงเรียนจะมีพระพุทธรูปประจำโรงเรียนประดิษฐานอยู่ ทุกๆครั้งที่เดินผ่าน ต้นกล้าก็จะบอกให้แก้วตาไหว้พระด้วยเช่นกัน เมื่อเดินผ่านองค์พระพุทธรูปมาแล้ว ก็จะเจอคุณครูยืนต้อนรับนักเรียน ก่อนที่ทั้งสองจะเดินผ่าน ทั้งสองก็จะยกมือไหว้เพื่อทำความเคารพ หลังจากเดินผ่านคุณครูไปไม่นาน แก้วตาก็นึกขึ้นได้ว่า ลืมนำเงินมา ดังนั้นพี่ต้นกล้าจึงตัดสินใจแบ่งเงินของตัวเองให้น้องไป เพื่อที่แก้วตาจะได้มีเงินติดตัวสามารถซื้อขนมกินได้ จากนั้นทั้งสองก็แยกย้ายกันเข้าแถวเคารพธงชาติตอนแปดโมงเช้า หลังจากที่เคารพธงชาติเสร็จแล้ว ก็แยกย้ายเข้าชั้นเรียน โดยพี่ต้นกล้าอยู่ชั้นป หนึ่ง ส่วนน้องแก้วตาอยู่อนุบาลสอง ทั้งสองจึงได้เรียนกันคนละห้อง ต้นกล้ามาถึงในห้องแล้ว ก็ได้พูดคุยทักทายเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน เพราะต่างคนก็ไม่ได้เจอกันมานาน และวันนี้เป็นวันเปิดเรียนวันแรก ก่อนเริ่มเรียนจึงมีการเลือกหัวหน้าห้องใหม่ และต้นกล้าก็ลงสมัครเป็นหัวหน้าห้องด้วย หลังจากเพื่อนๆโหวตหัวหน้าห้องกันเสร็จแล้ว ปรากฏว่าต้นกล้าได้เป็นหัวหน้าห้อง จากนั้นนักเรียนก็แยกย้ายกันนั่งที่ประจำของตัวเอง และเริ่มเรียนกัน โดยต้นกล้าตั้งใจเรียนและมีส่วนร่วม ยกมือขึ้นเมื่อคุณครูถามคำถาม ทำให้คุณครูชื่นชมต้นกล้า เพราะมีความรู้และกล้าแสดงออก ถึงเวลาพักกลางวัน เมื่อต้นกล้าทานข้าวเสร็จ จึงไปเข้าห้องน้ำ ปรากฏว่าเจอรุ่นพี่ที่นั่งเล่นการพนันอยู่ มีรุ่นพี่คนหนึ่งชวนต้นกล้าเล่นด้วยกัน แต่ต้นกล้าปฏิเสธไป เพราะพ่อเคยสอนว่าการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี จากนั้นต้นกล้าก็รีบเดินกลับห้องเรียนเพื่อไปเรียนต่อ หลังเลิกเรียนเมื่อถึงเวลากลับบ้านก็มีฝนตกลงมา ต้นกล้าจึงกางร่มและเดินไปรับน้องเพื่อออกไปนอกโรงเรียน ขณะที่เดินอยู่ ทั้งสองสังเกตเห็นขยะตกอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งสองจึงช่วยกันเก็บขยะและนำไปทิ้งลงถัง จากนั้นจึงเดินต่อไปที่หน้าโรงเรียน ที่หน้าโรงเรียนมีร้านขายขนมอยู่มากมาย น้องแก้วตาจึงอยากกินขนมมาก แต่พี่ต้นกล้าก็บอกว่า เมื่อเรามีเงินเหลือ ก็ควรจะนำกลับไปหยอดกระปุกออมสินนะ เราจะได้มีเงินเก็บเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ แก้วตาจึงพยักหน้าเข้าใจ ต้นกล้าและแก้วตา เดินต่อไปขึ้นรถพ่อที่มาจอดรออยู่ฝั่งตรงข้าม ทั้งสองเดินข้ามทางม้าลายเพื่อความปลอดภัย เมื่อทั้งสองเห็นคุณพ่อแล้ว จึงเดินตรงไปหาและสวัสดีขึ้นรถกลับบ้าน เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้ว แก้วตาได้ออกไปวิ่งเล่นข้างนอกบ้าน ขณะที่ต้นกล้านำเงินที่เหลือมาทำรายรับรายจ่ายและหยอดกระปุกออมสินเก็บไว้ใช้ในอนาคต จากนั้นต้นกล้าช่วยคุณแม่ทำงานบ้าน และช่วยสอนการบ้านน้องแก้วตา เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ หลังจากทั้งสองทำการบ้านเสร็จแล้ว ก็พากันไปอาบน้ำและรับประทานอาหารเย็นพร้อมกัน และเมื่อก่อนเข้านอนนั้น ต้นกล้าจะกราบรูปในหลวงเสมอ พร้อมระลึกถึงคุณความดีที่พระองค์ท่านได้ทำไว้เพื่อปวงชนชาวไทย ต้นกล้าทำแบบนี้ประจำทุกๆวัน ยึดหลักธรรมคำสอนต่างๆ และนำมาสอนน้องต่อไป
เรื่องคนไทยมีมารยาทดี คนไทยมีวัฒนธรรมการไหว้ที่สืบต่อกันมาช้านาน การไปลามาไหว้ การแสดงความเคารพผู้ใหญ่ ถือเป็นมารยาทที่คนไทยทุกคนได้ปฏิบัติสืบต่อกันมา นอกจากนี้แล้ว การอ่อนน้อมถ่อมตน การพูดจาสุภาพเรียบร้อย การกล่าวขอบคุณ ล้วนแต่แสดงถึงมารยาทที่ดีงามของคนไทย และเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีการบ้านหรืองานอะไรให้เด็กๆทำนะคะ แต่สิ่งที่ครูแขกอยากจะฝากเด็กๆก็คือ ให้เด็กๆนะคะ ไปเคลียร์งานให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ และให้เด็กๆดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ